สวัสดีครับวันนี้พบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางยโสพี่น้องติดตามชมเด้อ พ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางยโสประจำวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ตลาดใหญ่พี่น้องพิกัดกับยุยโส เป็นไงมาแล้วบ่ โอ้เบิดแล้วโอ้พี่น้องคู่นี้มาอีกแล้ว จักบาทอะมีแน่บ่ล่ะเนี่ย 12,000โอ้ 12,000ตัวงามดีพี่น้องแต่ว่าเรียบร้อยไปแล้ว อ่ะ บรรยากาศซื้อขายงัวพิกัดกับยุยโสพี่น้องใบสัญญาก็เริ่มทำสัญญาเติมเพชรแล้ว ตัวน้อยตัวใหญ่ก็มึงเอาพี่น้องงัวหลาย บรรยากาศคึกคืน ตัวใหญ่งามก็มีอยู่เด้อพี่น้อง โอ้มันอยากย้อนแสงเด้อพี่น้องมันยังย้อนแสง งัวเขาว่าท่านหลายพี่น้อง งัวเขาว่านั้นต้นหลายอ่ะ สวัสดีครับพอสักหมานไปมื้อนี้
บ่บ่ให้ทายแม่มัน
จักหมื่นนี่ เต้ จักหมื่นแล้วคือให้จังซี่
หมื่นกว่า
หมื่นกว่า
18,000
ถ้ามีผู้อยากได้น่ะเด้
ไปทายมาทางนี้มาทาย
เออมันย้อนแสงทางนั้นทางเดียวนี่หมื่นเท่าไหร่นี่สวัสดีครับพอดีเจคมสัน
เนี่ยกูนี่ของ
จัก
เดี๋ยวให้มันทาย
แท้เลย
เต้
งัวงามก่อน
ขายรถ
เอ้ยพ่อใหญ่ดีเจคมสัน
ตัวนี้ 7,000ขาย
นี่7,000ขายนะตัวผู้
แม่มัน12,000
แม่มัน 12,000 ก็
เอาแต่ที่ขาดทุนก็ตาม
12,000รวมแล้วตก 7,000 12,000ก็ตก 19,000
เออ
19,000 พี่น้องโอ้นี่ของพ่อใหญ่ดี
งัวบอกว่าสอง
อันนั้นเรียกว่าอะไรตัวงามเลยพอดีเจ
ตัวงามนั่นจะได้32
32,000พี่น้อง 32,000ตกตัวละ 32,000ตกรวม 6,000 16,000
32คู่นี่ ตัวละ 6,000 ตัวนี้ ตัวละ 16,000
แม่ละ 16,000พี่น้อง แล้วลูกผู้ใดล่ะพอดีเจคมสัน
งาม มันบ่ได้ถามว่ามันเสื่องกันยังไงบ่จักพอมันดอก
แต่ว่ามันก็งามเนาะโอ้เป็นงัวเกียนได้เด้เนาะทอกันดีพร้อมั
ซื้อคนมา ถ้าม นคนหูจักอยู่ว่าผู้ใดเสื่องไป้
เอ ย พอดีเจคมสันโอ้นี่
บอกได้อยู่แต่ว่างัวจักไผผู้เสื่อง
32,000พี่น้องแม่บอกแม่พันได้เลยสบายนี่พี่น้องต่อรองได้
32,000 ต่อได้ ต่อได้ค่อยงามๆ
นี่ของพอดีเจคมสันนี่พี่น้องของพอดีเจคมสัน
ตัวนี้หลุนธรรมชาติแล้ว
นี่ลุ้นโดยธรรมชาติเด่นนี่30,000เอาฝากเบอร์โทรพอดีเจคมสันนะครับ
061 191
061 191
4639
4639อ้าวพอดี
วิทยุ 92.50 ดอนยะลาเรดิโอ
ครับผม ครับผม
3 โมงเช้าฮอด5 โมงเช้า
อยากฟังเพลงหยังติดต่อได้
อยากฟังเพลงหยังขอมาได้ทั้ง 061 191 4639 บ่เปิดตะเพ่งศาสตร์
ดื้อ
กับธรณีกันแสง
<laughs> เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เราพี่น้องพ่อของพ่อดีเจคมสันแต่อันนี้ก็มานำกันน้องพ่อศักดิ์นั่นเนาะ
พ่อซัก
พ่อศักดิ์อันนี้นำกันเอามามันมานั้นพ่อดีเจคมสัน สวัสดีครับ มานไปมื้อนี่ จังมื้อน่ะแม่นี่
ตัวนี้ 14,500
14,500มื้อนี้แม่แยกลูกไปนะ 14,500 14,500หมื่นอ่อนๆเนาะได้มากตัวมานี่
สี่หาตัวครับ
สี่หาตัวเรียบร้อยแล้ว เอาเบอร์โทรมานี่
089
089
048
048
3397
3397โทรมาเด้อผู้ใดอยากให้หาหยังก็ว่ากันไปเนาะพ่อเนาะซื้อขายเลี้ยงได้ซื้อไปเลี้ยงติดต่อได้นี่ตัวงาม นี่ก็ตัวผู้นี่โอ้ตัวนี้ตัวผู้เนาะนี่เนาะ เชื่องดีพร้อมจับได้บายได้น้ำล้างน้ำนึ่งก็งาม ท้องอ่างเล็กพี่น้องท้องใหญ่อ่างเล็กหางเลยเขาพี่น้องหางเลยเขา มีเขาเจ็กหน่อยเอามันพอมัน มาจากอ๋อนี่พี่น้องสายหูโอ้หูตัวนี้ใหญ่เลยนี่ ตัวผู้ ตัวผู้ตัวนี้ไหม หูเป็นเง่าค่ะ คือพอสังหูก็มาเง่าค่ะแกของพอสังนี่ไหม
เปิ
ดหูเง่านี่พี่น้อง
ลักมุนเก่า
เด้มุนเก่าขนาดป๊าดหูแม่เลย ปากเป็นศอก <laughs> เราเป็นลูกว้าสูงหลายปานใดพอสักนี่ สูงหลายปานใด สูงหลายปานใดนี่
140บวกอยู่ดอก
140 50พุ่นดอก 150ได้อยู่นี่ พี่น้อง ตัวใหญ่ สายหู
ลูกวาริโอ
ลูกวาริโอพะนะว้าลูกวาริโอ
ทางในน้องพอเนาะ
โอ้ราคาพี่น้องผู้ใดเป็นพอบอกพอพันสายหูของแท้หางเลื่อยเข้าพี่น้องหางเลื่อยเข้า สีบักตาลสุกพี่น้องสีบักตาลสุกของพอสัง ของพอสัง โอ้โหหนาไหม โอ้
ยกขึ้นถ่วมหัวเลย
ยกขึ้นถ่วมหัวยกหัวก็ลงถ่วมหัวคนเลย
โอ้ยืนยกแบบนี้งามเนาะ
ครับผมครับผมนี่โอ้นี่ จังหมื่นกับพอสัง
25,000
25,000ของพอสังเอาเบอร์โทรพอสังมานี่
0933
0933
33ตัวเด้อ
09333
59
59
282
282ของพอสังเด้อพี่น้อง ยโสพี่น้องพี่น้องมันส่งงามงามพี่น้องโอ้นี่งามดีหน้าใหญ่พี่น้องสายหูตัวผู้พี่น้องตัวผู้ อันตัวเมียนี่ก็ โอ้นี่งามดี อ่ะเป็นไปก็โทษโทษถามพอหอสังเพิ่นไป พี่น้อง
ไปพอมัน ลูกมาริโอ
หาเพิ่นโทรมาหาให้ได้บ่แบบนี้ หาตัวเมียได้บ่ หาตัวเมียสิได้ยื่นบ่ เอาโทรมาหาพอสังเด้อ
หาลังเกียก็สิได้
โทรมาหาพอสังเบอร์นี้เด้อพี่น้องผู้เพิ่นสั่งให้หาสายหูให้มันต้องโทรหาเพิ่นนะพี่น้องกันอยากได้แม่พันธุ์แต่นี่เป็นตัวผู้พี่น้อง แต่นี่เป็นตัวผู้ใครอยากได้แม่พันธุ์ก็โทรหาพอสังไป
เจ้าง่วงหูแล้วค่อย
มีน่ะเราเล่นแต่หัวหูพะนะนี่ อันผู้เพิ่นนี่ก็ติดต่อเราเด้อพี่น้องติดต่อพอสังไปนี่ สายหู
เรื่องดีเรื่องแม่น
เครื่องแม่นพร้อมผสมได้ดีพร้อมสูง ราคาอ่อนแต่ตอนนี้ว่างวดเดินทางมันจะได้ขายของเราอยู่พี่น้องแต่ว่า เฮาอยาก ให้เพิ่นหาให้ก็บอกกันไปพี่น้องบอกกันยาวๆกันไป เพราะว่าการซื้อขายงัว
ลูกมาริโอ
ครับลูกพอมันลูกมาริโอพะนะนี่พี่น้อง โอ้ หน้าสูง เลยจากปาก คืบกลัวพี่น้อง โอ้ย <laughs> งูงามคนงูงามพี่น้องงามพอพันธุ์ตัวนี้เป็นพอบอกพอพันธุ์ได้สบายเลยพี่น้อง ได้สบายเลยอ่ะ แม่นเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับแม่ห้อยจักหมื่นนะเนี่ย
4,500
ฮะ 14,500แม่ลูกเนาะลูกตัวเมียพี่น้องแดงองตรงเลยนี่ 14,500 โอ้หมื่นอ่อนๆพี่น้องนี่เอาไปเลี้ยง แม่บอกแม่พันธุ์ใดไปเลี้ยงได้เลยนี่งัวไทยๆเฮา เราเลยลูกจักตัวละครับแม่ห้อย
สองนี่แหละ
สองนี่เนาะสองนี่ 14,500นี่พี่น้องเอาไปเลี้ยง เขาขาดต้นนี่ก็ไปเลี้ยงปล่อยใจตรงกินลูกเขานี่โอ้ก็งามเลยพี่น้องนี่เลี้ยงเอาลูก ลูกนี่ก็ขายออกไปเอาตัวไม้ก็เป็นลูกอีกพี่น้องเครื่องแดงพี่น้องเครื่องแดง เครื่องแดง แม่เครื่องอมอยู่พี่น้องอมแดงลูกก็อมเดียวกันสีอมแดงเอาเบอร์โทรนะครับ
081
081
470
470
1944
1944โทรเข้ามาหาเพิ่นเด้อแม่ห้อย ยโสงัวน้องงัวยโสพี่น้องงัวยโสเฮาไปสนใจก็โทรหาเพิ่นไปพี่น้องงัว จัดจอกจัดส่งก็เว้ากันไปพี่น้อง จัดจอกจัดส่งก็เว้ากันไปพี่น้อง โอ้จักบาทละครับห้อยสวัสดีครับ
ครับ
เอาเรียบร้อยแล้วตัวนี้
เรียบร้อยแล้วครับ
เหลือตัวนี้บ่
แล้วนี่ก็ขายแล้วครับ
โอ้เรียบร้อยแล้วมีแน่บ่ล่ะ
ครับก็ได้ใช้
ว่าได้ใส่เนาะโอ้ว่าแต่ได้ขายเนาะมัน
ครับผม
เฮามันเอาราคาหลายบ่ได้เนาะ
ครับครับ
มันก็ตาม
อยู่กับตามพวกเขาซื้อพุ่นละ
เขามีแน่บ่ล่ะได้ละ
มีอยู่ครับมีอยู่
มี
บ่ขาดดอก
บ่ขาดก็ถือว่าผ่านเนาะ
ครับผม
ก็ใครก็หลบอยู่
ครับครับ
เบิดแล้วตัวขันวางกัน
มาแล้วครับมาสองตัวนี่
มาสองตัวเราเรียบร้อยเรายิ้มได้แล้วนี่มันงัวเราขายไปพี่น้องนี่มึงเราขายไปแล้ว โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวอ้วนตัวพี่นี่ลูกตัวผู้พี่น้องเป็นตะเลี่ยงพี่น้องเป็นตะเลี่ยง แต่นี่เราขายไปเวียดพะนะ โอ้นี่เราไปเวียดพี่น้องเอาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเรียบร้อยแล้วเอา จังหาไม้เบาไปเนาะพ่อยเนาะหาไม้จังเบากันไปเอางัวจัดจะส่งกับตามนี้แล้วพี่น้อง งัวบ่ปานใดแต่ว่าคนหลาย คนมาหลาย โอ้นี่แม่ งัวเขาว่าปันใดเลยเนาะมันยังอีกเนาะ งัวเขาว่าหลาย งัวเขาว่าหลายพี่น้อง คนหลายแต่งัวเขาว่าหลาย โอ้ โอ้ แล้วเป็นก็ยังยางดีแต่งัวตัวนี้ฮะ เต้ จังหมื่นด่ะแม่ห้อย 19,000โอ้เรางามเนาะนี่เนาะเราเป็นลูกผู้ใดล่ะฮู้บ่ โอ้ลูก KF31 พะนะ KF31 บ่โอ้งัวบ่เคยเข้าตลาดมันละว่องพี่น้องมันละว่อง นี่ 19,000พะนะเบ้ยราคางามๆราคาอ่อนอ๋อรูปมันแน่รูปมันแน่เอาอันนั้นใส่ข้อแหม นี่แม่รูปข้อมันนี่รูปมึงเอามานี่นี่ นั่น เอาเบอร์โทรมาแน่เบอร์โทร 081 967 1292พี่น้องนั่นอยู่เหรอเห็นไหม <laughs> เจ้าเห็นกันละนี่พี่น้องงัวราคางัวบ่เคยเข้าตลาดพะนะนี่รูปนี่รูปข้อมันน่ะรูปข้อมัน มันแมนมันถือสีกีดสีสเปรย์พี่น้องเอาว่างัวพี่น้องจัดต่อจัดส่งก็บอกไปนี่โอ้มันนี่แม่ลูกอีกแม่นึงพี่น้อง สวัสดีครับพ่อห้อย จังเมื่อน่ะเนี่ย
21,000
21,000แม่ลูกพี่น้องแม่ลูก 21,000 แต่ว่าลูกเราก็
ครับก็ขออนุญาตเรียนไปยังลูกค้าทุกท่านนะครับ
นี่ลูกเรามีตุ่มจังน้อยพี่น้อง
เมื่อสักครู่นี้มีใบสำคัญการซื้อขายหล่นหายด้วยครับของลูกค้า
เรามีตุ่มจังน้อย 21,000 พี่น้อง
L เบอร์9 ราคา
21,000
23,000 บาทนะครับ
เอาเบอร์โทรมาเนี่ย
เรียนไปยังในห่างเด้อ L เบอร์ 9 23,000 อย่าเพิ่งชำระ
080 464 2612พี่น้องโทรมาหาเพิ่นไปพี่น้องโทรมาหาเพิ่นไป
ค่าสินค้าค่าของนะครับเพราะว่าใบสำคัญการซื้อขาย
โอ้งัว
ของลูกค้าหล่นหายเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังตามหาอยู่นะครับ
ตัวเมียพี่น้องลูกตัวเมีย
หากลูกค้าท่านไหนพบเห็น
ลูกตัวเมีย
ให้นำส่งหรือว่าแจ้งให้กองด้วยการด้วยนะครับเด้อจะได้นำเรียนไปยังลูกค้าต่อไปนะครับ
ถาม แม่นี่ก็งามอยู่ตัวใหญ่พร้อม
ขอบคุณครับ
แม่นี่ตัวใหญ่ตัวงามอยู่พี่น้องตัวใหญ่ โอ้ดูดนมจบๆเลยนี่ สวัสดีครับพ่อห้อยจักหมื่นอ่ะนี่
37,500ครับแม่ลูก
37,500แม่ลูกเราเป็นลูกผู้ใดนี่
ฮะ
เราเป็นลูกผู้ใด นี่ไหม
ลูกผู้ใดนะบาดใบบ่ได้เอามานำ
<laughs> แต่ว่ามันก็งามอยู่นะมีใบมีหลอดเนาะมีใบ
เขาบ่ได้เอามานำครับ
แม่นอยู่บางกลางโอ้ตัวใหญ่สูงหลายปานใดนะครับนี่
มันก็สิว่า50อยู่บ่
150บวกเนาะโอ้ตัวอ้วนตัวพี่พี่น้องเราได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
สงสิแม่นตัวที่สอง
ลูกตัวสองเนาะลูกตัวผู้ลูกตัวสองพี่น้องลูกตัวสองเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
083
ฮัลโหลฮัลโหล
083
129
129
ครับ
6255
สำหรับคอกซี
ยังก็
6255
6255พี่น้องนี่หัว
สำหรับคอกซีนะครับ
ดูดน้องจบจบพี่น้อง
เอาง้อออกนะครับเอาง้อออก
หางเลยเขาพี่น้องหางเลยเขา
ผมจะเอากุญแจไปใส่ไว้นะครับ
ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัวใหญ่พี่น้อง
บ่ต้องเขานะครับบ่ต้องเขาถ้าบ่จ่ายก็บ่ต้องเขาคอกนะครับ
ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่
สำหรับคอกที่ เจ้าของงัวท่านใดยังไม่ได้เงินก็เอางัวออกนะครับ คอกที่ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เช่าคอกนะครับ ก็เอาออกได้เลยถ้าเสียหรือสูญหายผมบ่รับผิดชอบนะครับสำหรับคอกที่
แม่หนึ่งพี่น้อง แม่นี่จักบาทบ่นี่
เจ้าของงัวเอาออกเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ลูกตัวเมีย ลูกตัวเมีย
ก็ได้กันเลยว่า แต่ว่ามันก็ท้องนั่นล่ะ
จักหมื่นน่ะเนี่ย
ไอ้แม่ลูกว่าไป37ครับแม่ลูกแม่ท้อง
37,000แม่ลูกผสม
แม่ท้องได้4 เดือนแล้วครับ
แม่ท้องได้4 เดือนแล้วพะนะ
แม่ครับ
ลูกแม่อีกต่างหากเนาะ
แต่แม่มันก็แยกครับ
แม่ก็แยกเนาะ
แต่แม่หมื่นกว่าบาท
แม่หมื่นกว่าบาทแต่ว่าลูกเด็กๆบัดนี้
15,500
ลูกจักหมื่น
ลูกอันนั้นว่าไป20,000
20,000 รวมแล้วตก
ฉันรวมมันนั่น35ครับ
35 เนาะ
แม่ลูกแม่ท้องครับ
แม่ลูกแม่ท้องท้องอีกต่างหากผสมยังไว้อะในท้องกัน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเอาฝาก
อันนี้ช็อกโกแลตครับ
อ๋อนี่ก็ช็อกโกแลตเกลือนเอาฝากเบอร์โทรมา
083ครับ
083 364 5091โทรเข้ามาเด้องัวมาตะพนไส้พี่น้องเอาคนสนใจเราอยู่สนใจอยู่พี่น้องสนใจก็โทรมาพี่น้อง
364 5091ครับ ไหนครับ แม่ลูกว่าไป 30 ไป 7ครับ
บรรยากาศซื้อขายงัว ส่วนของน้ำก็ งัวเขาว่าหลายไปไหน งัวเขาว่าหลายไปนะ งัวเขาว่าหลายเด้อพี่น้อง บางตาสุเทียมันสิหนาเด้อพี่น้องแต่เที่ยวนี้บาง
มาผู้เดียว เอาเมาแดงด้วยมันจะงาม
โอ้มันได้ตัว12
เอาเบียร์มาน้ำ เดี๋ยวไปเอาเงินก่อน โอ้ย
ไปแม่งก็ตั้งแต่ จุงไปเฮ็ดแล้วก็มาไล่คนหัว
มื้อนี้งัวเขาว่าหลายเนาะแม่นบ่พ่อหมานไปพอมื้อนี้
บูก็ขายจังซี่ล่ะครับ
<laughs> ขายจังซี่ล่ะพี่
ก็พอแต่ปิดประปัดนั่นล่ะ
เอามื้อนี้เอาตัวผู้มาบ่มื้อนี้
มันแพง
มันแพงหาบ่ได้
ครับ
งัวเริ่มเบิดแล้วเนาะงัวเริ่มหน่อยแล้วพี่น้องงัวเริ่มหน่อยมื้อนี้เห็นบางตาเลยพี่น้องบางตามันเป็นคนค้าเกี่ยวเขาบ่ล่ะก็ได้ <laughs> คนค้าเกี่ยวเขาเนาะมื้อนี้อีพอได้เพิ่นตัวผู้เนาะแม่นๆๆของก็หายากแน่จักหน่อยเพิ่นว่า มันก็เฮ็ดจังใดแล้วเนาะเพิ่นก็อย่าบ่อยากขายหมู่ไว้ถ้าเลี้ยงก็จงไว้ถ้าเลี้ยงอยู่ จักบาทละเล่ตัวเนี่ย 24,000 พะนะโอ้นี่ 24,000 พี่น้องเล่ตัวนี้โอ้ยาวเนาะห่างยาวดีพี่น้อง 24,000 พี่น้องแม่เราได้ลูกไว้นี่ ได้ลูกจักตัวแล้ว ได้ลูกตัวหนึงพี่น้องนี่เล่ตัวหนึง เอาฝากเบอร์โทรนะครับเล่092 2918 618 6 1 118 618โทรเข้ามาพี่น้องเล่ผู้ใดสนใจเล่ไปเฮ็ดพอบอกพอแม่บอกแม่พันธุ์กับตัวนี้แล้วพี่น้อง นี่เงา เงาดีเอาโทรเจโทรถาม โอ้จักบาทละเนี่ยมื้อเนี่ย เลี้ยงได้มาหลายทำมื้อนี้ จำบ่สนะเลยตัวผู้บ่ ตัวผู้ไปเลยบ่นี่ ฮะ ว่าเอาตัวผู้มาขายพะนะว้ายหลายหลายหลายพี่น้องหลายพี่น้องเอาตลาดงัว เชียงหวางยโสก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อคลิปแรกเอาซ้ำนี้ครับพี่น้องก่อนอื่น สวัสดีครับ